สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็ได้มาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ พอดีมีความฝันนะครับ ฝันดีดีพี่น้องก็เริ่มมาอยากแบ่งปันนะครับ แต่ว่าฝันที่สองนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็เลขก็งามนะครับ ตรงกับคล้ายๆกับความฝันแรกนะครับ ลองฟังความฝันแรกก่อนนะครับ เพื่อย้อนนิดนึงนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนำกันนะครับ คือฝันแรกนี่หมอรวยฝันว่าไปถ่ายคลิปนะครับ แถวๆบ้านแม่ลุยครับ บ้านแม่ลุย บ้านแม่จ้อยนี่แหละ ถ่ายเสร็จแล้ว ก็เลยกลับมาบ้านของนะครับ เห็นคนแล่นหนีตายมาบักหลายนะครับ แล่นบ่แม่นน้อยๆนะครับ รู้สึกว่าจะหลายคักเติบอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะแล่นเข้าบ้านพ่อยงนะครับ บ้านพ่อยงนี่บ้านเลขที่ 97 หมู่ 3 นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาบ้านหมอรวยแต่บ่หลายคนครับ มีผู้พ่อใหญ่กับหลานนะครับ จูงแขนกันมานะครับ พอหมอรวยก็เลยเอิ้นเข้ามาในบ้านนะครับ บัดหมอรวยขี่รถกันมา ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้บันไดบ้านแล้วก็ขึ้นไปเทิงเฮือนนะครับ ไปเห็นพ่อใหญ่กับหลานนอนคลุมโปงอยู่นะครับ ก็เลยไปหาหมอนหาสาด หาแนวให้เพิ่นนอนก็เลยตื่นนะครับ ในคลิปแรกรู้สึกว่าหมอรวยจะตีพ่อใหญ่ 91 97 94 นะครับ ครับ บ้านพ่อยงก็ 97 หมู่ 3 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปแรก คลิปสองนี่หมอรวยฝันนะครับ ในคลิปนี้แหละนะครับ คือฝันที่สองหมอรวย หมอรวยฝันว่าได้ไปท่งไปท่าเด้อนะครับ ขี่มอไซค์ไปกับแม่ญิงนะครับ อยู่หลังซ้อนกันไปนะครับ ไปฮอดก็ฝนตกเช้าใหม่ๆนะครับ น้ำกำลังไหล กำลังเป็นบวกเป็นหยังนำหนทางนะครับ ทางไปนานี่แหละ พอไปเห็นแล้วไปเห็นกุ้งนะครับ กุ้งตัวสีแดงนะครับ หลายนะครับ ไต่นำถนนแน่ ไต่นำบวกน้ำแน่นะครับ เป็นกุ้งอัน บ้านเฮาก็จะว่ากุ้งเคอร์ฟิชเนาะ กุ้งเคอร์ฟิชนะครับ ที่เขาเอามาเลี้ยง ตัวสีแดงนะครับ ก็เลยจอดรถไปเก็บเอานะครับ เก็บเอานะครับ ฟ้าวเก็บเอานะครับ เก็บเอาแล้วก็เลยหาไปนำป่ามันนะครับ ที่เขากู้ออกไปแล้วนะครับ ย่างไปย่างไปก็เลยเห็นเขาเจ้านั่งเฮ็ดแนวกิน เขาเจ้าก็ลวกกุ้งสู่กินนะครับ หมอรวยก็ได้กินอยู่นะครับ กินแล้วก็เลยเอาคืนเขาเจ้านะครับ คือว่าของกินอิ่มแล้วก็ให้เพิ่นนะครับ แบ่งให้เพิ่นนะครับ ก็เลยตื่นนะครับ ได้ตื่นจากความฝันนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นฝันที่สองหมอรวยนะครับ ฝันบ่หลายนะครับ ลักษณะคือว่าฝันได้กุ้งนี่แหละนะครับ ก็ได้กุ้งหลายตัว หมอรวยก็เลยมาตีนะครับ ตีความฝันหมอรวยนะครับ แสดงว่าฝันที่สองก็ยังเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์คือเก่านะครับ แต่ว่าตัวมอเตอร์ไซค์นี่บ่เห็นชัดนะครับ ว่าเป็นสีเดียวกันกับคันหมอรวยขี่ประจำนี่บ่นะครับ คันที่หมอรวยขี่อยู่ประจำนี่คือ 14878 นะครับ ก็เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์คล้ายๆกับฝันแรกแม่นบ่นะครับ แล้วฝันจับกุ้งเนี่ยหมอรวยก็ตีว่า บ่97กับ95นะครับ จับกับ7นะครับก็ตีเป็น97นะครับ หรือว่าท่านกัน95นะครับ มือหานิ้วเนาะ97 95ให้จับกุ้งนะครับ ก็ที่ได้สองตัวนี้นะครับ ก็เป็นฝันล่าสุดของหมอรวย ตียังดีอีกบ่นะครับ ก็ลองเบิ่งกันนะครับ มอไซค์ก็ลงไปแล้วนะครับก็มี มอไซค์ลงไปแล้ว แต่ฝันว่าจับกุ้งก็สิตีในสองอย่างนี่แหละครับ หรือจะตี64ก็ได้นะครับ64นี่ตีจากหยังวะเต้ ตีจากผมกับมียิ่งเนาะซ้อนท้ายกันไปเนาะ ก็เลยตีกัน64ครับประมาณนี้เท่านั้นนะครับเนาะ ผู้ชายก็ไม่ยิ่ง กุ้งเก้า แต่ว่ามักอีหลีก็คือสิมัก97 95นี่แหละพี่น้องนะครับ ตัวมักเนาะ64นี่หมอเลยตีว่า ผู้ชายกับผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนมานำกันนะครับ ก็ตามนี้เด้อนะครับความฝันของหมอรวย ในงวดนี้เด้อนะครับ ก็มี เลขทะเบียนมอไซค์นะครับ14878นะครับ แล้วก็ฝันว่าได้จับกุ้งนะครับ ได้บักหลายนะครับ ผมหมอเลยตี7959เด้อนะครับ ส่วน ตัวรองก็คือ46 46เนี่ยมาจากไซ64นะครับ ก็คือซ้อนมอไซค์มาก็ไปยิงนะครับ ซ้อนมอไซค์มานำกันนะครับสองคน ก็เลยตี6446นะครับ เป็นตัวกัน ให้ผู้ใดมักสามตัวนะครับ ให้มักสามตัวก็ จับกุ้ง คงเพิ่ม6ใส่แล้วพี่น้องนะครับ697 695ก็ได้นะครับ แล้วแต่พี่น้องจะตีได้นะครับสำหรับความฝันของหมอรวยก็ตามนี้แหละพี่น้องนะครับ ฝันที่สองนะครับ ฝันแรกก็ เลขเข้ากันนะ ฝันแรกหมอรวยก็ตี97นำอยู่นะครับ แต่ว่า ฝันสองมันก็ประมาณนี้นะครับ กับเกี่ยวกับมอไซค์คือกันนะครับ ก็น่าจะ ถือว่าฝันใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นสองฝัน ที่หมอรวยฝันเกี่ยวนะครับ ตามนี้นะพี่น้องนะครับลองเบิ่ง สำหรับผู้ที่ตามแนวทางของหมอรวยนะครับ ก็เอาไว้นะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ไปซื้อนะครับ แต่ว่า ไอ้บ่ฝันดีก็สิบ่เล่านะครับเนาะไอ้ฝันดีๆฝันมั่นใจเป็นแต่โชคเป็นลาภนะครับก็สิเล่าสู่ฟังนะครับ พี่น้องมักก็ต้องมาซื้อนะครับบ่มักก็ผ่าน หรือพี่น้องผู้ใดจะไปซื้อ เลขเพื่อนบ้านก็ได้ซื้อนั่นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ออกอยู่เด้นะครับ หมอรวยฝันก็เคยออกเพื่อนบ้านอยู่ ฝันออกทั้ง เวียดนามทั้งลาวล่ะนะครับ ก็มาเล่าสู่ฟังเอาให้โชคให้หมานกันนะครับสำหรับแนวทางของหมอรวย เอามาแบ่งปันนะครับ เป็นฝันที่สอง ฝันใกล้เคียงกับฝันแรกนะครับก็น่าสนใจ ว่ามันเอ๊ะสองฝันแรกนะครับระหว่างฝันแรกฝันสองนี่ มันใกล้กันนะครับ ฝันเกี่ยวกับมอไซค์กัน ฝันจับกุ้งนะครับ คลิปแรกหมอรวยก็มีบ้านเลขที่ 97 นะครับ ของพ่อยงเนาะ แล้วของมาฝันจับกุ้งมันก็เข้ากันอีก มอไซค์ก็เกี่ยวกันอีกนะครับ ก็เลยเอ๊ะ น่าสนใจนะครับ คลิปสองหมอรวยก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟัง เพื่อว่ามันตรงกับคลิปแรก อาจจะเป็นข้อมูลดีๆให้พี่น้องประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการซื้อหวยรัฐบาลไทยในวันนี้เด้อนะครับ ส่วนแนวทางของคนพิเศษก็ตามให้อยู่เด้อนะครับ คนพิเศษช่วงนี้เพิ่นปกตินะครับ ถามเพิ่น เพิ่นจะบ่ค่อยบอกเลขนะครับ เพิ่นมีแต่อยากเขียนนะครับ ให้เพิ่นปกติเพิ่นบ่เขียนบ่บอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเขียนให้นะครับ ให้ถามแล้วเพิ่นก็บ่บอกนะครับ ก็ตามให้คือเก่านะครับ คนพิเศษนะครับ คนพิเศษแล้วก็หลายๆท่านหลายๆอาจารย์เด้อ ก็ติดตามให้คือเก่านะครับ ขออนุญาตตามหาก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นกับท่านได้ฝันกันนะครับ ส่วนใหญ่มันหัวแต่ออกเลขไปเมื่อกี้นะครับ บ่ได้ฝันก่อนก็พยายามตามให้นะครับ แล้วก็มีนะครับ แนวทางของแม่ปันเนาะ แม่ปันก็ท่านได้ฝันดีนะครับ ก็มีแต่ว่าไปบ้านแม่จ้อยนี่แหละ ไปบ้านแม่จ้อยก็มีอายุแม่จ้อยนะครับ ก็ตอนตาย 71 ปีนะครับ ข้างโลงคือ 72 นะครับ เลขฝาโลงก็คือ 02 เลขฝาโลง 02 เด้อนะครับ ก็เป็นแนวทางของแม่ปัน แต่ว่าเพิ่นทันได้ฝัน เดี๋ยวเราต้องค่อยไปตามความฝันแม่ปันอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าแม่ปันนี่เพิ่นฝันในตัวใดแท้นะครับ ตัวเพิ่นมักนะครับ ต้องค่อยตามกัน ก็เอาสรุปนะครับ ว่างวดนี้นะครับ หมอรวยฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปไฮ่ไปนา เห็นฝนตกนะครับ หัวตะไลเศร้านะครับ น้ำไหลถนน เห็นกุ้งบักหลายนะครับ ตัวสีแดง กุ้งเคอร์ฟิชนะครับ ก็เลยจับเอานะครับ ลงไปจับเอากับแม่ญิงนั่นแหละนะครับ จับได้บักหลายก็เลยไปหาเลาะตามป่าไม้ ป่ามันนะครับ ป่ามัน ป่าสวนมันนี่แหละ ก็เลยไปเห็นเขาเจ้า ก็เลยไปต้มกินของเขาเจ้านะครับ ต้มกินกุ้งนะครับ กินอิ่มแล้วก็แบ่งปันเขาเจ้านะครับ ก็ตามนั้นเด้อนะครับ เพราะฝันหมอรวยก็สรุปประมาณนั้นแหละครับ แต่ว่ากุ้งมันก็ที่ 9 นะครับ 97 95 นะครับ แต่ว่ามอไซค์ขี่ไปเนี่ยบ่มั่นใจว่าเป็นคันประจำบ่ แต่ว่าเพราะว่ามันบ่เห็นสีรถนะครับ เห็นแต่รั้วของขี่มอไซค์นะครับ เลขทะเบียนรถหมอรวยขี่ประจำคือ 1487 14878 นะครับ แต่ว่ากะตีกันตัวหนึ่งคือ 64 นะครับ ผู้ชายกับแม่ญิงซ้อนรถไปนำกัน ก็ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของหมอรวย ฝันที่สอง ก็ว่ามันเป็นฝันที่เกี่ยวเนื่องกับฝันแรกเลขตรงกันนะครับ ก็เลยบ่อยากเล่าสู่ฟัง หาเป็นโชคเป็นลาภสู่พี่สู่น้องประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานนำแนวทางของหมอรวยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมได้ดีนะครับ เดี๋ยวผู้ใดฝันดีฝันแม่นหมอรวยติดตามให้คือเก่านะครับ ขอบคุณทุกคำนะครับ ที่พี่น้องที่ชมมานะครับ ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ